ด็กๆระดับชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเหล่าชื่อ Jernjern อีกแล้วนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือหัวเหวินค่าเปิดอีขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆและเด็กๆก็เปิดไปที่หน้าเออฉีลิ่วเย่นะคะ เปิดไปที่หน้า26เลยค่ะ เราชื่อก็เปิดเหมือนกัน เห็นไหม เปิดไปที่หน้า26ค่ะ เอ๊ะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าภาษาจีนว่า เทียน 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 ก็เราชี้ชิตูค่ะ เทียน ท้องฟ้า เทียนคง เทียนคง ท้องฟ้า อันถัดมาค่ะ ตี้ ตี้ แปลว่าอะไรคะ ดิน ใช่ไหมคะ ดิน เฉาตี้ แปลว่าอะไรคะ เฉาตี้ แปลว่า หญ้าที่อยู่ในดินนะ เฉาตี้ ก็คือหญ้าที่อยู่ บนดินนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา พูดคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ เทียน เทียน ท้องฟ้า เฟยฉังฮาว เก่งมาก ตี้ ตี้ ดิน โอ้โห เฟยฉังฮาวยา ไปหน้าถัดมาเลยค่ะ พระจันทร์ภาษาจีนว่าไงพระจันทร์ รื่อ อ่ะ跟老师一起读ค่ะ รื่อ รื่อ เฟยฉังฮาวเก่งมากๆเลยใครพูดตามเราชื่อนี่นะ เก่งที่สุดเลย เราไปกันต่อเลยนะคะหยุน หยุน เมฆ 跟老师一起读ค่ะหยุน หยุน เมฆ โอ้โหเปยฉางอ่ะย่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเราไปต่อกันดีกว่าเย่ เย่ พระจันทร์跟老师一起读ค่ะเย่ เย่พระจันทร์ คำสุดท้ายค่ะชิง ชิง ชิง 跟老师一起读ค่ะชิงชิงดาว เก่งมากๆเลยเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้เราชื่อไม่สั่งการบ้าน แต่พรุ่งนี้เราชื่อจะสั่งการบ้านอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันพรุ่งนี้นะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆเราชื่อ อายทุกคนเลยนะคะอายใต้เจียนะคะ รักทุกๆคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ